สวัสดีจ้า คลิปนี้พี่แป๋วนะคะ พามาอัปเดตคลองไส้ไก่โครงการหนึ่งนะคะ สวนพอเพียงเรียงทองโครงการหนึ่งนะคะ มีพื้นที่หนึ่งไร่มีคลองไส้ไก่สี่เส้นค่ะ พี่แป๋วสิพามาชม อันนี้พี่แป๋วพาชมภาพมุมสูงนะคะ อันนี้คือคลองไส้ไก่เส้นที่สองคลองแฝดค่ะ นี่ค่ะกับคลองก็สิเป็นประมาณนี้แหละค่ะพี่น้อง การขุดคลองไส้ไก่ค่ะพี่น้อง การปลูกพืชผสมผสาน ที่จะได้ผลดีนะคะ เพราะว่าอีสานเฮามันแล้งจัดค่ะ ต้องปลูกกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยง แล้วก็ขุดคลองไส้ไก่นะคะพี่น้อง แรกๆพี่แป๊วก็ปลูกแต่ต้นไม้ซื่อๆค่ะ ต้นไม้มันใหญ่ซ่ามันแดงอยู่หั่นล่ะค่ะ มันชะงักการเจริญเติบโต มันบ่พอน้ำ มันขาดน้ำว่าซั่นเถาะพี่น้อง สวนบ้านเฮานี่อีสานนี่มันแล้งแล้งจัดค่ะ วังปีนำเฮานี่แห้งแล้งแบบคักเลยค่ะ ถ้าพี่แป๋วไม่มีคลองไส้ไก่ แล้วก็มีกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยง สงสัยสิตายเกือบเบิดล่ะค่ะพี่น้อง สิ่งที่ได้จากคลองไส้ไก่ก็คือกระจายความชุ่มชื้นให้ต้นไม้ค่ะพี่น้อง นี่เห็นอยู่บ่คะ พี่แป๋วมีคลองไส้ไก่สี่เส้น แต่ละเส้นลึกยาวไม่เท่ากันค่ะ แล้วแต่พื้นที่อำนวย อันนี้ก็คือบักทุเรียนค่ะพี่น้อง ราชาผลไม้ ถึงเพิ่นสิดูแลยาก แต่เราก็พยายาม ให้ดีที่สุดให้ชนะเพิ่นล่ะค่ะพี่น้อง ทุเรียนพี่แป๋วนี่ ยังไม่มีสารเคมี ยังไม่มีปุ๋ยเคมี ยังไม่มียาฆ่าแมลงเป็นสารเคมีนะคะสิใส่แบบภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะ คือปลูกบักพริก ผักชะอม ใกล้ๆตรงนั้นค่ะพี่น้อง แมลงมันขิวมันก็บ่มากินหลาย บ่แม่นว่ามัน มันจะป้องกันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะ สมมุติว่ามันมาร้อยตัว มันก็จะแวะ มันก็จะออกไปหาผักขา มันเหม็นผักขาเหม็น มันก็จะมาสักสี่สิบตัว ห้าสิบตัว มันก็สิค่อยๆเบากันค่ะพี่น้อง อันนี้คือวิธีป้องกันอยู่สวนพี่แป๋วค่ะพี่น้องก็ได้ผลระดับหนึ่ง ไม่ใช่ได้ผลร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ก็ระดับหนึ่ง เพราะว่าถือว่าภูมิปัญญาชาวบ้านค่ะพี่น้อง สวนพี่แป๋วก็จะปลูกผสมผสานค่ะพี่น้อง มะพร้าวค่ะ มีสองต้นที่ได้กินแล้วค่ะ ตั้งแต่อายุสามปี ต้นนั้น ต้นนั้นเพิ่นเกิดใกล้คลองไส้ไก่ค่ะพี่ พี่น้อง พวกนี้ก็สิปลูก สวนนี่บ่ได้ซื้อมาเต็มรถเป๊ะปลูกพร้อมกันนะคะ เพราะว่าเราเดินทีละก้าวกินข้าวทีละคำ เดือนหนึ่งค่ะ มนุษย์เงินเดือน เดือนนี้เราจะมีในสมองไว้แล้ว มีในหัวไว้แล้ว เดือนนี้เราจะซื้ออะไร เดือนละสองต้นสามต้นค่ะ ปลูกไล่กันมาเรื่อยๆค่ะ ไม่ได้ลงพร้อมกันเป๊ะนะคะ ค่ะ อันนี้คือคลองไส้ไก่เส้นที่สองเส้นต้นแบบนะคะพี่น้อง เส้นที่เส้นที่สองเส้นต้นแบบค่ะพี่น้อง ไปไสกสิพ้อแต่คลองไส้ไก่เด้อค่ะในสวนพี่แป๋ว อันนี้ยังอยู่ในคลองที่ลึกหนึ่งเมตรกว้างหนึ่งเมตรนะคะ ยาวยี่สิบหกเมตร อันนี้เป็นคลองคดเคี้ยว ที่คดเคี้ยวเป็นหยังคือคดเคี้ยวค่ะพี่น้อง เราหลบต้นไม้ เพราะเราปลูกต้นไม้ก่อน ค่อยมาขุดคลองไส้ไก่ทีหลัง ต้นไม้มันบ่ใหญ่เฮาก็จังมาขุดคลองมาทดลองขุดคลองแรกก่อนค่ะพี่น้อง ทดลองขุดคลองแรกคลองไม่สวย แล้วก็ปูผ้ายางไม่ถูกวิธีค่ะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ ถือว่าผิดเป็นครู ผิดเป็นครูค่ะเฮาก็เอาจากตัวที่เฮาผิดพลาดก็แก้ไขมาเรื่อยๆค่ะ จนเดี๋ยวนี้มีคลองไส้ไก่สี่เส้นนะคะ ในคลองเส้นในโครงการที่หนึ่งและในโครงการที่สองมีคลองไส้ไก่สองเส้นนะจ๊ะ นี่ค่ะเฮาก็ปรับปรุงแก้ไขมาเรื่อยๆ เส้นนี้รู้สึกว่าจะสวยมากค่ะ เป็นคลองที่คดเคี้ยว แต่งคลองให้มันอิงธรรมชาติ และก็เลี้ยงปลาให้มันกึ่งธรรมชาติ สรุปก็คือให้มันคือคลองธรรมชาติให้ได้มากที่สุด ให้เลี้ยงปลาคือเฮาเลี้ยงอยู่ในให้เพิ่นคืออยู่ในห้วยหนองคลองบึงธรรมชาติที่สุดค่ะ รสชาติเพิ่นจะดี แต่คลองไส้ไก่พี่แป๋วจะเลี้ยงปลากึ่งธรรมชาติ อิงธรรมชาติ ปลานี่กินข้าวไม่เยอะ รสชาติก็ดีค่ะ ปลานี่หนังบ่หยาบเด้ค่ะพี่น้อง ถ้าปลาเลี้ยงหนังสิหยาบแต่ปลาพี่แป๋วนี่มันจะออกธรรมชาติมากกว่าค่ะพี่น้อง มะพร้าวต้นนี้ได้กินลูกตั้งแต่อายุสามปีสองเดือนหรือสี่เดือนค่ะพี่น้อง เพิ่นอยู่ไก่คลองไส้ไก่ เบิ่งทีละค่ะพี่น้อง อันนี้คือการขุดคลองไส้ไก่เหมือนมีคลังอาหารไว้หลังบ้านนะคะ คลังอาหารหรือหลุมอาหารค่ะพี่น้อง ในคลองเราก็มีผักน้ำนานาชนิดผักบุ้ง ผักกระเฉดผักกระแยงค่ะพี่น้อง ผักกระแยงหรือผักกระออม เฮาก็สามารถเอาไปเป็นสร้างเพิ่มรายได้เฮาคือพี่แป๋วปีนี้พี่แป๋วขายพันธุ์ผักกระแยงนะคะ ได้เยอะพอควรค่ะพี่น้อง พันธุ์ผักกระแยงผักกระแยงพันธุ์ผักกระแยงพี่แป๋วนี่ เป็นพันธุ์ผักกระแยงที่ปล่อยลงน้ำละติดเลยค่ะพี่น้อง เพราะว่ามีหากมีหยังบ่ต้องไปช่ำค่ะพี่น้อง เดี๋ยวนี้ค่ะ ผู้ใดอยากได้ก็รอสักก่อนเด้อค่ะ มันขยายพันธุ์บ่ทันเพราะว่าพี่แป๋วจำหน่ายทั้งปีเลยค่ะ ปีนี้ก็เป็นรายได้อีกทางหนึ่งของพี่แป๋วพอได้ซอยค่าอาหารปลาค่ะ ส่วนมากพี่แป๋วจะเลี้ยงปลา เน้นบริโภคมากกว่าค่ะพี่น้อง เน้นคุณภาพบ่ได้เน้นปริมาณค่ะ ข้างๆคลองไส้ไก่พี่แป๋วก็จะปลูกผลไม้นานาชนิดค่ะอ้อมเลยค่ะ ตามที่เห็นเห็นบ่ค่ะงามบ่ค่ะพี่น้อง งามงามปลาเพิ่นก็มีความสุขน้ำใสสะอาดค่ะ เวลาเฮากินปลาเฮาก็บ่ได้คิดได้เคืองหยังเพราะว่ามันใสมันสะอาดเพราะเราทำเองเลี้ยงเองนะคะ พี่น้อง นี่ มันไม่มีใครเก่งมาแต่แรกค่ะ พี่แป๋วก็ลองผิดลองถูกล้มลุกคลุกคลานมากคือกันล่ะค่ะพี่น้อง อันนี้เข้าปีที่ห้า พี่แป๋วทำโครงการเตรียมตัวก่อนเกษียณ คลองเส้นแรกนี่ปูพยางผิด ขุดก็บ่ได้ระดับน้ำค่ะพี่น้อง เฮาก็ปีกว่าเฮาก็เปลี่ยนใหม่แก้ใหม่ค่ะ ถือว่าผิดเป็นครูก็โอเค ก็จะปลูกพืชผสมผสานค่ะพี่น้อง ปลูกทุกอย่างที่กินกินทุกอย่างที่ปลูก แล้วก็ปลูกกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยง แล้วก็ขุดคลองไส้ไก่ควบคู่ไปด้วยค่ะ สวนเฮาสิบ่ได้ชะงักการเจริญเติบโตหน้าแล้ง ผลไม้ในสวนเฮาสิบ่ได้ชะงักการเจริญเติบโตหน้าแล้งค่ะพี่น้อง กล้วยก็มีปลูกนานาพันธุ์ค่ะ ช่วงนี้กล้วยเพิ่นสิวายแหน่เด้ค่ะ เพราะว่ามันขึ้นโคน ช่วงสองสามปีขึ้นหลังนี่ อู้ กล้วยหอมนี่สุดยอดเลยค่ะ จำหน่ายราคาก็ได้ดี แต่เดี๋ยวนี้บ่ทันค่ะพี่น้อง หัวตา หัวตาเอาลงหลุมใหม่ค่ะ มันขึ้นโคนเนาะ เพิ่งแยกขุดใหม่ค่ะ เพิ่งแยกขุดใหม่ ใบบักพร้าวก้านบักพร้าวแห้งเฮาก็บ่ถิ่มเด้ค่ะ เอาไว้ริมรั้วให้มัน ให้ ให้ปลวกย่อยเป็นพืชใบไม้ค่ะพี่น้อง นี่ทุเรียนพี่แป๋วก็จะปลูกเสริมไปเรื่อยนะคะ ต้นนี้ประมาณสองปีกว่าค่ะ เขาก็อวบถอดยอดได้ดีนะคะ ไม่มีปุ๋ยเคมีค่ะ มีแต่ปุ๋ยหมักทำเอง แล้วก็ปุ๋ยหมักสลับชั้น ปุ๋ยคอกสลับกับเศษวัสดุ แล้วก็น้ำหมัก ปุ๋ยคอกบวกจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ พี่แป๋วสิส่วนมากสิเน้นปุ๋ยในบ้าน ปุ๋ยที่จัดทำเองยังไม่ใส่ปุ๋ยเคมี ไม่ใช่ว่าจะไม่ใช้ใช้อยู่ค่ะ ในให้มันถึงช่วงถึงจังหวะ ช่วงนี้ก็คือแบบเลี้ยงธรรมชาติไปซะก่อนค่ะพี่น้องใบเพิ่นจังสิแข็ง พยายามให้มัน ให้มันเป็นภูมิปัญญาคือสมัยก่อนค่ะพี่น้อง ทุเรียนพี่แป๋วพี่แป๋วก็คิดว่าจะไม่เร่ง จะให้เพิ่นครบอายุการเป็นหมากเป็นลูกของเพิ่นค่ะ เพิ่นจังสิทน เพิ่นจังสิอยู่ในเฮานำเฮาดนค่ะพี่น้อง อันนี้คือตามที่ศึกษามา แต่ว่าจักสิเฮ็ดได้ส่ำใดก็ติดตามตอนต่อไปเด้อค่ะ ข้างล่างก็จะเป็นข่าตะไคร้นะคะ ข้างบนก็จะเป็นพวกผลไม้ค่ะพี่น้อง พื้นที่หนึ่งไร่เฮาต้องใส่ให้มันคุ้มทุกตารางนิ้วนะคะ เพราะว่า เพราะว่าเฮาพื้นที่เฮาจำกัดค่ะ เฮาต้องใส่ให้มันคุ้ม พี่แป๋วอาจจะปลูกต้นไม้ถี่บ้าง ที่แต่ว่าเราก็ต้องตัดแต่งทุกปีนะคะ เพื่อบ่ให้มันหงำกันคุ้มกันค่ะพี่น้อง อย่างบักม่วงพี่แป๋วกินแล้วพี่แป๋วก็จะทำสาวตัดแต่งกิ่งขนุนอะไรทุกอย่างตัดแต่งกิ่งใหม่หมดเลยค่ะ พอถึงช่วงฤดูออกดอกออกผลเพิ่นก็สิใหญ่เพิ่นก็สิเลี้ยงลำต้นเพิ่นใหญ่ลูกเพิ่นก็สิดกค่ะพี่น้องเห็นบ่นี่นี่แหละค่ะ คลองไส้ไก่สี่เส้นพื้นที่หนึ่งไร่แล้วก็ปลูกพืชผสมผสานมีกล้วยเป็นพืชพี่เลี้ยงนะคะหน้าแล้งกล้วยจะมีประโยชน์แห้งเพราะว่ากล้วยเป็นพืชที่อวบน้ำอุ้มน้ำค่ะจะเจริญเติบโตซอยให้ต้นไม้เจริญเติบโตได้ดีค่ะอันนี้ก็บ้านสวนหลังเล็กๆค่ะพี่น้องน่าจะมาอยู่อย่างถาวรค่ะเพราะว่าหลงสวนแห้งค่ะพี่น้องถ้าได้อยู่กับสวนแล้วเราจะมีความสุขได้หลายๆอย่างจากเขาเราก็จะใจเย็นลงเมื่อเราอยู่กับสิ่งธรรมชาติเนอะนะคะถ้าเราอยู่กับธรรมชาตินะคะนี่ค่ะน้ำคลองไส้ไก่วิธีทำยังไงให้น้ำคลองไส้ไก่ใสสะอาดนะคะหนึ่งขุดปลายฝนต้นหนาวสองรีบปลูกหญ้ามาเลริมคลองแล้วก็สามปล่อยผักน้ำเยอะๆสี่เติมจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงห้าปุ๋ยคอกลงไปค่ะมันจะหลายๆอย่างก็จะช่วยกันเป็นองค์รวมที่ทำให้น้ำคลองใสสะอาดนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่แป๋วด้วยนะคะจะได้ทำคลิปมีคุณภาพมาให้ดูฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พี่แป๋วด้วยนะจ๊ะนะจ๊ะ